ครับ เอฟ ซี ยังคือพากันเลียนมาเหรอ <laughs> รถจะไม่ได้จอดอยู่ เตะเลียนมาเหรอ โอ้ย
ไปยังไปยังมาใส่มาใส่
บอ อันที่มาหาเนี่ยบ่แม่นหยังเด้
จ้ะ
โทรหาบ่รับโทรศัพท์โอ
อ้า
โทรศัพท์แบต้เบิ
ย
ว
ฮะ
ดแบตหมดไปหาหมอแล้วแบตเบิด
นี่ล่ะข้าสิเป็นพญาผัดเบ็ดเบิด
โอ้ค่ะ
โทรมาแต่ต่างประเทศอเมริกาก็โทรมามื้อนึงเถิดแม่สมองก็โทรมา
อยู่สิไปซื้อโทรศัพท์ใหม่อยู่นี่
เจ้าต้องไปซื้อเพิ่นโทรมาโทรมาก็บ่รับโทรมาก็บ่รับแล้วก็เลยให้
โทรศัพท์มันพังแล้ว
นำมาค่ายเลยบ่
ส่งมาเขามาหาอยู่ทงนา
บ่แม่นดอกเพิ่น ชาร์จก็ไม่ชาร์จ
เออ
เปิดเสียงก็บ่เปิด
แมน
เออ
นี่แหละ
ว่านี่ให้ปู่เฮ็ดให้แล้วบัดนี้
เออ ที่จริง
ฮะ
ไปหาหมอ
บ่มีหยังดอกเพิ่นบ่เปิด
บ่บ่เปิดโทรศัพท์
บ่ ไปหาหมอแล้วบัดนี้
บ่เปิดเสียง
บ่ได้เบิ่งว่ามันแบตเบิดลืมชาร์จมาแต่เมื่อคื
โอ
นึ
้
น
กว่าแต่ข่าวด่วนข่าวอะไร
ย เออมีแต่ว่าข่าวด่วนข่าวด่วน
จนเขาติดต่อ
เออที่ไหนได้
รับโทรศัพท์เธอหน่าน่ะรับโทรศัพท์สิปานป้าคำใสอย่าขายผ้าเพิ่น
ลาบลาบ
เอฟ ซี โทรมาซื้อเสื้อพอบ่รับบ่รับโทรศัพท์
อย่าว่า อย่าว่าแต่เสี่ยบอยโทรเลยพวกเฮาอยู่โทรนี่เขาก็บ่รับ
สิไปออกเครื่องใหม่เยอะยังว่าสิไปออกเครื่องใหม่
เออจะออกเครื่องไหม เอาเขาเรื่อง
อ่ะมา
มันเป็นจังไดมื้อนี่
ฮะ
ได้ยินข่าวว่าอัน Happy Birthday บ่มื้อนี่
ค่ะ
อืม
บ่
เออไปวัดอยู่ได้มื้อเช้า
ไปวัดอยู่บ่
จ้า
เออมื้ออื่นถ้ารับโทรศัพท์เด้อถ้าบ่รับโทรศัพท์มื้ออื่นนี่พลาดครั้งยิ่งใหญ่
วันเกิด โอ้
อ๋อ <laughs> เธอต้องรับโทรศัพท์เด้อมื้ออื่นนี่
ขอบคุณ พยายามชาร์จแบตไว้จะได้ชาร์จแบตไว้
มื้ออื่นเพิ่นสิโทรมาหา
ค่ะ
โอ้พรุ่งนี้มีข่าวดี
อเมริกา เออ แต่ว่ามื้อนี้เอาจะจับกล้องเขาเขาเสียมาให้เจ้า
เออเอาเอาเอาอยู่
อยู่ในรถ
นี่
ตรงนั้นแหละ อยู่ตรงนั้นแหละเออ
อุ้ยมีข่าวดีมีข่าวดี
เจ้าเจ้าอยู่ตรงนั้นล่ะ
เออ อยู่
มือนี่ก็มี
จ้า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 
ตรงนั้นแหละ
มืออื่นก็มีติ
มีหยังเนาะมีหยังเนาะ
เออ
เป็นหยังข่อยคือโทรหาเจ้า
เออเอา
มีหมูมีไก่มีน้ำโคกแป๊บซี่สากกระเบือจะเรือรบข่อยกันอยากโทรมาถามซะก่อนไง
โอ้
อ๋
เออ
ถ้าถ้าว่าบ่อยู่กันมือใหม่จังไปเอาหรือว่าถ้าได้มื้อนี้ก็ไปเอามื้อนี้เพราะว่าอยากเอามากินมื้อแลงเด้
อ
อ
อยากเห็นอย่างเด้ข่อยก็
อ๋
ื
บ่ฮู้
ม
อ
ก็เลยโทรหาก็บ่รับแล้วก็โทรบ่รับ
โอ้ ย
จ้า
อืม
อืม
แต่ว่า
จังซี่แหละ
มีอะไรเซอร์ไพรส์
มีเค้กแล้ว
มีอะไรเซอร์ไพรส์
มีอะไรเซอร์ไพรส์เนาะ
เอ อ มีเซอร์ไพรส์
โอ้
Happy birthday to you โอ้
to you เอ
ย
อ
เซอร์ไพรส์กลางงาน
นี่เด้
โอ
เลย
เอา
น้ำตาแทบไห้ลเมื่อมี เอฟ ซีเซอร์ไพรส์วันเกิด
น้ำตาไหลแล้ว
ไหลแล้ว
ตั้งแต่เกิดมาครั้งแรกในชีวิตที่มีเค้กวัน
อ่ะเสี่ยบอยเสี่ยบอยเข้า
ฮะ
เกิด
เสี่ยบอยเข้า เดี๋ยวเรากล้องมา
ใครนะเอาเข้าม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 า
กล้องมาตั้งทางพี่
จะเอาไปเข้ากับเสี่ยบอยไป
มามามาเข้ากล้องมาเข้ากล้อง
กล้องมาตั้งทางพี่
เออเออ
อืมอืมอืม
โอ้ ได้รับเค้กก้อนใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยน้ำตาไหลเลย
เค้กก้อนใหญ่ นี
น้ำตาไหลเค้กก้อน
โอ
่
ใหญ่
กราบขอ้บพระคุณของคุณแม่
เอาเจ้าหูพูดเอามาให้นี่
ยังบ่ฮู้ก็จะกำลังถามว่าของคุณแม่ท่านใด
ฮะ โอ้บอกว่าหมูว่าไก่กับแม่เพชรสมรไสยพรบ่
อ๋
เกิด
อ
อืม
เป็นบ่แม่เพชรสมรไสยพรได้สนะ
ฮะ
เกิดบ่แม่ผู้นี้ได้สนะ
ก็นั่นแหละก็เลยถามเจ้า
<laughs> มีผู้เดียวนี่ละ
โอ
อ
อ่า
้
ื
ยกราบ
ม
เออ
ขอบพระคุณคุณแม่เพชรสมรชัยพรนะ
โอ้โห
ครับ
คะ
น้ำตาแทบไหลเลยพี่น้องเอ้ย
ครั้งแรกในชีวิตตั้งแต่เกิดมาเพิ่งได้รับเค้ก
บ่เคยเป่าเค้กเลย
บ่เคยเป่าเค้กบ่
ก้อนนี้ไม่เคยเลย
บ่
มันเป็นจังซี่ที่ข่อยโทรหาเจ้าน่ะข่อยก็โทรเอออายุจักปีวะเทียนหกสิบอันบ่หรือห้าสิบหรือสี่สิบข่อยก็บ่ฮู้ไงข่อยว่าเอามา
ค่ะ
อ๋อ
เบิดเลยกล่องนึงนี่ข่อยว่า
พ่อ
เออ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
บ่ล่ะพ่อบ่ล่ะกองหนึ่งอ่ะ
ข่อยว่ากล่องนึงก็ยังบ่พอเดี๋ยวนี้
วันคล้ายวันเกิดนะ
บ่พ่อไหนกองหนึ่งอ่ะบ่พ่อไหน
น้ำตาแทบไหลเลยพี่น้องเอ้ย
กล่องนึงอย่างน้อยๆก็สองหรือสามกล่องยังสิฮอดเด้อนี่
ห้าสิบ
เออ
แม่น
กว่าแล้วติ
เออ เอา
อ่า
มื้อแลงน่ะเป่ายังบ่นอนได้อเดี๋ยวนี้ ถาเบิ่งคลิปอยู่
ค่ะ
เออ
ว่าเค้กจะไปส่งทงหน้ายังเออ
ค่
โอ
เออ
ะ
ยังขาเบิ่
้
บอก
งอยู่เนี่ยเนี่ย
บอกแม่ว่าเดี๋ยวเฮาสิเป่าหน้าร้านนี่แหละ
อ๋อ
เดี๋ยว
ค่ะ
เออ
สิกินอยู่นี่แหละ
น่ารักจ้า
เออก็กินอยู่นี่เปล่าอยู่นี่
เดี๋ยวไลฟ์สดให้แม่ดูไลฟ์สดเลย
ค่ะ
ยังเหลือไก่
เออ
เออยังเหลือหมู
ค่ะ
อืม
ยังเหลือน้ำโคกเป๊ปซี่
เออ
โอ้เปิดคูแนว
ค่ะ
อ่า
เออ
แต่ว่ามื้ออื่นสิมีแนวมาให้ยีดอกอยู่ทงนาแต่
ค่ะ
เออ
ยังพันได้บอก
นี่แหละลำเสร็จแล้วก็
ค่ะ
Happy Birthday เลย
ค่ะ
เนาะ
เด็กๆจะได้กิน
เออเด็กๆจะได้กิน
ค่ะ ค่ะ
อืม
มีข้าวต้มขนมหลายได้อยู่เฮือนน่ะ
นั่น
เออ
เออ
ที่โทรหาบ่เป็นหยังเด้ไปซื้อเค้กอยู่บ้านม่วงตั้งใจขับรถไปซื้อ
เออ
เออ
เค้กของบ้านม่วงผม
เออ
เออไปกับยี่สิบหกกิโลเ
เออ
อันนี้
พื่อสิไปซื้อเค้ก
ข่อยก็ว่าสิเข้าไปหาเจ้าอยู่ข่อยว่าสิไปเอา เครื่องแนวห่อข้าวให้อีแม่เพิ่นว่าให้เฮ็ดห่อห่อไผห่อมันของอัน
ใช่
อันของคุณพ่อเพิ่นน่ะนะสิเอาไปวัดน่ะนะข่อยสิไปเตรียมไว้
เอ อนั่นล่ะนั่นล่ะเออนั่นล่ะ มีวัตถุปัจจัยให้พร้อมกระโทษเจ้าก็บ่รับโทรศัพท์
จ้า นั่นแหละข่อยสิไปเอาข่อยสิไปหาเจ้าว่าสิไปเอาของล่ะเตรียมเตรียมไว้เฮ็ดถุงไผถุงมันน่ะนะ
เออเอากระแสเจ้าก็ไปเอาน้องข่อยเลยล่ะ
เออก็นั่นล่ะข่อยก็ว่าสิไปอยู่
เออหลังจากนี้เราจะกลับไปหาข่อยอยู่เฮือน
เออไปไปเลยไปทำธุระให้
จ้า
เพราะว่า
แม่พี่เซต
ข่อยสิ
ภารกิจข่อยยังสิไปบางอื่นอีกอยู่
เออข่อยสิเตรียมไว้พอฮอดมื้อนั้นเฮาก็เฮ็ดแต่กับข้าวไปห่อข้าวเฮาก็เรียบร้อย
อืม
อาโอเคจะ
แล้วหั่นน่ะ
อืมอ่ามอบมอบเค้ก
ไปเอาน้องข่อย
จ้า
มอบเค้ก
อ่าหมอเค้กซะก่อนอ่
เป็นวันเสาร์เนี่ยละ
เอ
าเค้กวันเกิด
โมเป่า
อดีใจกับป้าดาด้วยนะ
ขอบคุณนะคะ คุณแม่เพชรสมรชัยพรขอขอบคุณที่ให้เค้กแม่ดามาอุ้ยตื่นเต้นจนพูดไม่ออกแล้วน้ำตา
อ่า เออ
น้ำตาไหลขนลุกแล้วเนี่ย
เค้กก้อนแรกใช่ไหมเค้กก้อน
อย่าเฝ้าให้อย่าเฝ้าให้
เค้กก้อน
แรกนะ
เค้กก้อนแรกในชีวิตตั้งแต่เกิดมาห้าสิบสี่ปี
แรกบ่นี่
โอ้โห
โอ้แสดงว่ามันบ่พอแล้ว
บ่พอ
ห้าสิบสี่ปี
ห้าห้าสิบห้าห้าสิบสี่ปีเต็ม
บ่ต้องถึงขนาดนั้น เอานี่แหละ
เออ
อ่า
แล้วก็จะห้าสิบห้าย่าง
อืม
โอ
อ่า
ก็ข้อบคุณนะคะ ขอให้คุณแม่เพชรสมรชัยพร จงมีแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนเป็นร่มโพล่มไทรกับลูกหลานไปนานๆเด้อคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สิ่งนั้นพลันสำเร็จพลันสำเร็จ ขอให้ครอบครัวอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและข้าทาสบริวาร ขอให้เงินไหลกองทองไหลมาดังแม่น้ำไหลมาไม่ขาดสาย
อ่ะลูกหลานแม่คำสายมาแล้ว
สาธุสาธุ
อ่า
สาธุสาธุค่ะ
แน่ เว้าดนบ่ได้สิให้
ค่ะ
เออ
ฮะพอดู
ไม่เป็นไร
เออร้องไห้แล้ว
มาได้ได
อ่า
อ่ะ
ถ้าเป็น
ขอบคุณขอบคุณสะพานบุญด้วย
แม่คำใสป้าคำใสนี่โอ้โห
เออเออ
ไหลลิด
นาทีหนึ่งตำเลยล่ะ
เป็นนาทีโลด
แปดนาทีแล้ว
ๆแม่น
แต่ในที่
แม่
ถ้าว่า
นี้
คำใสอวยพรเป็นนาทีเด้อพี่น้องเอ้ย
พื้นถ้าว่าจ่าบนละก็มาจักนี่ เออเอา
เฉพาะคำอวยพรเด้ออันแปดนาทีนี่
เออจะบอกคำอวยพรเด้
ครับผมครับผม
จ้าดีใจด้วยเด้อ
ค่ะ
ครับ
อ่าโอ
โอ้อะเดี๋ยวจะได้
ครั้บ
Happy Birthday กันฉลองกันเย็นนี้นะเออ
เออ Happy birthday to you
เออ อ่ะน้ำตาไหลเลยน้ำตา
น้ำตา
สะพาน
อ่ะ
ไหลเลย
บุญ
เดี๋ยวขอภาพหน่อย
เออเออขอภาพมา
น้ำตาจะไหลจริงๆ พูดไม่ได้แล้วมันมันจะออกจริงๆ
ย่า
อืม
เออเอาเอามาส่งให้เรียบร้อยแล้วเด้อแม่
อืม
ค่ะได้รับแล้ว
เพชรสมรชัยพร
อืม
อ่าได้รับเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นๆเนาะ
อ่า
เราค่อยเป่ากัน
อันสิไปหาผมตอนไหนเนี่ย
ค่ะ
ไปตอนนี้แหละไปเลย
สิไปสิไปหาตอนไหน
ไปตอนนี้เลยบอก
ไปตอนนี้บอก
เพราะว่าเดี๋ยวคอยเก็บงานได้รอเอง
โอ้เก็บงานเลย
บ่แม่นไปตอนนี้เด็กน้อยมาเดี๋ยวฉัน
เออเฮ็ดจังได
เอาไปเอาของแป๊บเดียว
เออไปเอาของแป๊บเดียวอยู่บ้าน
ไปมันก็รอแป๊บได้มันจะบ่ได้ไปแล้ว
เออ สิบ่เก็บผักกฐินก่อนบ่
เอาก็นี่ไงเพื่อเสี่ยบอยพาขับรถไปแล้วก็ค้นมาไง
เออเออ
อืม
เออเดี๋ยวแกก็มาส่งอีกแหละมันเป็นอย่างหรอกพี่เสี่ยบอยแกใจดีมา
อ๋อ
ยัง
แล้วรถมาแล้วไม่ต้องไป
จังสิ
เออ
นั่นแหละข้อยก็สิว่าเด็กน้อยมาแล้วก็
มาแล้ว เออเด็กน้อยสิแต่งตัวแล้ว
เออเดี๋ยวหน่อยจะก็ไปเอาน้ำข่อยเดี๋ยวข่อยจะเมื่อถ่ายอยู่เฮือน
ขอบคุณเออเดี๋ยวข้อย จ้า เดี๋ยวข้อยไปหา
เออเพราะว่าข่อยสิไปแวะบ้านลุงเตาซะก่อนสิไปเบิ่งไฟอยู่เฮือนมันบ่ออก
จ้า จ้า
เออ
อืม
เดี๋ยวจังสิมาไหมแต่ว่าไปเอาอยู่เฮือนเลย
ไปไปแต่งตัวแต่งตัว
ขอบคุณสะพานบุญเดี๋ยว
ชุดเขียวชุดเขียว
ครับผม
ไปหา
เดี๋ยวโทรตามก่อนลูกมาหรือยัง
ครับโอเคครับผมสวัสดีครับ อ่ะมาส่งให้เรียบร้อยแล้วเด้อแม่มอนเด้อ
ตื่นเต้นดีใจจนพูดไม่ออกเลย
อ่า นะครับ วันนี้ก็อยู่ที่นาลุงพลนะครับรถเพิ่นมาแล้วทางคือ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับพูดพูด